ยินดีกับน้องลิซ่านะคะ ล่าสุดค่ะ วันนี้อัปเดตวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไอ จี ของน้องลิซ่านะคะ มีผู้ติดตามครบ หกสิบหก ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่าเกินต้านค่ะน้องลิซ่า กับยอด ไอ จี ติดตามล่าสุดนะคะ วันนี้ขออนุญาตอัปเดตช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่มห้าสิบเอ็ด นาทีค่ะ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ น้องลิซ่าค่ะมีผู้ติดตามด้วยยอดติดตามอยู่ที่ หกสิบหกล้านหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ด ค่ะ เรียกว่าสดๆร้อนๆเลยนะ แล้วก็แอดมินค่ะขออนุญาตอัปเดตไปถึงยอดวิวของเพลง Money และก็เพลงLALISAนะคะ ซึ่งยอดวิวเพลง Money นะคะของน้องลิซ่าค่ะ อัปเดตวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ เวลา สี่ทุ่มห้าสิบสาม นาทีนะคะ ยอดวิวตอนนี้ก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด ล้านค่ะ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ครั้งไปแล้วนะคะ มียอดกดไลค์อยู่ที่ แปด ล้านค่ะ ส่วนเพลงLALISAของน้องลิซ่าค่ะ ยอดวิวตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสาม ล้าน สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ ครั้งค่ะ มียอดกดไลค์ค่ะถึง สิบสี่ ล้านครั้ง รวมถึงอัปเดตเพลง เอส จี นะคะ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ เช่นกันค่ะ ยอดวิวตอนนี้ค่ะก็ได้ไปถึง หกสิบสี่ ล้านค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบสอง ครั้งนั่นเองนะคะ กับยอดติดตาม ไอ จี ล่าสุดนี้นะคะ ที่ได้ถึง หกสิบหก ล้านคนเนี่ย แฟนๆทุกคนนะคะ ก็ต่างภูมิใจในตัวน้องลิซ่านะคะ และก็ความสำเร็จนะ ในการเปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวของเธอเสมอนะคะ และก็อนาคตค่ะ แฟนๆเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำงานอย่างหนักเลยนะ เพื่อสนับสนุนน้องลิซ่านะคะ เพื่อให้เธอประสบความสำเร็จมากขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ แฟนๆค่ะ ก็กำลังโหวตให้น้องลิซ่าอย่างหนักหน่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานขอเพลงเนาะถ้าหากว่าชนะนะคะ Money ก็จะได้เปิดทั่วสถานีวิทยุของอเมริกา หนึ่งร้อยหกสิบ แห่งขึ้นไปเลย และก็งานมาม่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ อีกงานหนึ่งค่ะก็คืองาน เอ็ม ที วี Europe Music Award นั่นเองที่จะจัดขึ้นที่ประเทศฮังการีนะคะสำหรับสถิตินะคะ เจ้าแม่ Spotify นะคะ น้องลิซ่าล่าสุดก็ได้เข้าถึงจุดสูงสุดใหม่ของผู้ฟังรายเดือนถึง ยี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คนไปแล้วค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาถึง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบห้า บน Spotify ค่ะ ซึ่งเรียกว่าสูงสุดสำหรับศิลปินเดี่ยวของ K-pop ในประวัติศาสตร์ และก็ปัจจุบันค่ะ เธอเป็นศิลปินหญิง K-pop ที่มีผู้ฟังมากที่สุดบนแพลตฟอร์ม โดยรวมมีเพียงแค่ สาม เพลงที่ปล่อยออกมาเท่านั้นนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งความสำเร็จค่ะ เรียกว่าเป็นเจ้าแม่แห่งการสตรีมเพลงเลยนะคะเนี่ย ในล่าสุดนะคะ น้องลิซ่านะคะ ก็ยังสามารถขึ้นแทนศิลปิน K-pop คนแรกนะคะ ที่สามารถผงาดคว้าแชมป์บิลบอร์ดในเพลงละตินได้นะคะ และเธอคนนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคนหญิงสาวนะคะ ที่สามารถติดฮอตหนึ่งร้อยได้ทั้งอัลบั้มนะคะ และลิซ่าในอันดับที่ แปดสิบสี่ และก็ Money ในอันดับที่ เก้าสิบ นะคะ เรียกว่าเป็นศิลปิน K-pop โซโล่หญิงค่ะ ที่สามารถขึ้นปก Playlist Today Top Hits Playlist ใหญ่ของ Spotify นั่นเองค่ะ ก็คือน้องลิซ่านี่แหละค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับทุกสถิติของน้องลิซ่าเลยค่ะ ล่าสุดแล้วก็ยอดติดตามครบ หกสิบหก ล้านคนแล้วนะคะสำหรับ ไอ จี ของน้องลิซ่า แล้วก็วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปอัปเดตคลิปใหม่นะคะ แล้วก็รูปภาพใหม่จากทางบุลการีนั่นเองอะจะว่าใหม่ก็ไม่ใหม่นะ แต่ว่ามันเป็นคลิปจากทาง บี ศูนย์ หนึ่ง นั่นแหละค่ะ ที่น้องลิซ่าก็น่าจะถ่ายเอาไว้นานแล้วแหละ แต่เขาค่ะก็ล่าสุดเนี้ยได้เอาคลิปนี้มาลงค่ะ แล้วก็มีภาพของน้องลิซ่านะคะเวยปอล่าสุดนะคะได้อัพเอาไว้ ห้า พฤศจิกายน หกสิบสี่ ค่ะ เป็นวิดีโอนะคะ บอกว่าจะกำหนดฉันได้อย่างไร บี ศูนย์ หนึ่ง สวมชุดเครื่องประดับแบรนด์ใหม่ของบุลการีและ brand ambassador ลิซ่าให้คำตอบไปด้วยกันค่ะ พร้อมแปะลิงก์ไว้ให้แม่ๆนะคะ ไปช้อปปิ้งเนาะซึ่งเขาบอกนะคะว่าน้องลิซ่าเนี่ยสวมชุดเครื่องประดับแบรนด์ใหม่ของทางบุลการีนะคะ ก็น่าจะเป็นคอลเลกชันที่อยู่ใน บี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยก็มีมานานแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละคอลเลกชันของเขามันก็จะมีหลายตัวนะคะ ก็น่าจะเพิ่งเอาออกมาโปรโมทหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ ซึ่งลุคนี้ค่ะบอกเลยค่ะว่าสวยมากๆเลย นึกว่าตุ๊กตาบาร์บี้นะคะเนี่ยซึ่งลุคนี้ของน้องลิซ่านะคะ ก็ได้ลงเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละ ก็ได้ลงเอาไว้รัวๆเลยจ้า แถมภาพเซตนี้นะคะ น้องลิซ่าค่ะก็ยังเคยขึ้นปกนิตยสาร Vogue อีกด้วยนะคะ เรียกว่าปังไม่ไหวนะคะ หลังๆมานี้ค่ะพ่อบาร์บี้และก็บุลการีนะคะ ก็เรียกได้ว่าโปรโมทน้องลิซ่าหนักๆไปเลยนะ เพราะว่าถ้าเอาชื่อของน้องลิซ่าออกมาเนี่ยคาดว่าคงจะมีคนเข้าถึงนะคะ แล้วก็สินค้าก็คงจะขายดีมากๆ เพราะว่าเป็นลูกรักบุลการีประมาณนั้นเลยค่ะ และนี่ก็คืออัปเดตจากทางเว่ยป๋อนะคะ เขาก็ได้โพสต์เอาไว้หลายโพสต์นะคะ แต่ว่ารูปภาพของเขานะคะบอกเลยค่ะว่าชัดระดับ เอช ดี เลยทีเดียวนะคะ สวยมากๆเลย รายละเอียด detail ค่ะ ราคาต่างๆนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของบุลการีนะคะ มีเยอะมากนะคะ ในคอลเลกชันของ บี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ย ซึ่งน้องลิซ่าก็เป็นตัวแทนใน บี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ล่าสุดเนี่ยก็เห็นมี Diva Supreme ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขึ้น ว่า บี ศูนย์ หนึ่ง ก็จะออกแนวแบบว่าเก๋ๆหน่อยนะคะ วัยรุ่นใส่ได้ชายหญิงใส่ได้เลยนะคะ อารมณ์แบบเท่ๆนะคะ เข้ากับน้องลิซ่ามากๆเลยค่ะ อัปเดตล่าสุดคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มาอัปเดตยอดวิวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยอด ไอ จี ติดตามน้องลิซ่าที่ล่าสุดเนี่ยฉลอง หกสิบหก ล้านได้เลยค่ะ แล้วก็ยอดวิวเพลงต่างๆนะคะ แม่ๆก็ยังคงปังอย่างต่อเนื่องนะ ไม่ว่าช่วงนี้ค่ะจะเทใจไปทางโบสถ์มากกว่า แต่ก็ไม่เคยลืมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพลง LALISA เพลง Money เพลง เอส จี นะคะของ ดี เจ Snake ด้วย แล้วก็ล่าสุดค่ะอัปเดตจากทางเว่ยป๋อนะคะ เป็นคลิปจากทางเว่ยป๋อสวยมากๆนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ผิดพลาดยังไงค่ะ ก็กล่าวตักเตือนกันได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ทำคลิปต่อไปนะคะ